แฟนคลับแห่กรี๊ดแพทตี้ แดนประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกของบ้านมาแล้วค่ะ เหล่าดาราแฟนคลับนั้นแห่ยินดีกันเพียบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆรอมานานมากอย่างแดนวรเวชและแพตตี้อังสุมาลิน ที่ทั้งคู่นั้นก็ได้แต่งงานกันมาสักพักแล้ว และหลายคนก็รอคอยทายาทค่ะ ล่าสุดทางอินสตาแกรมของแพตตี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่ากำลังจะมีลูกคนแรกของบ้าน โดยได้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า Welcome ค่ะ พร้อมกับรูปที่ทำหัวใจที่ท้อง ซึ่งงานนี้เหล่าเพื่อนดาราและแฟนคลับนั้นต่างเข้าร่วมยินดีด้วยกันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งงานนี้เองทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ